นี่ขอถามเรื่องการตลาดอันนี้นอกจากออนไลน์แล้วก็มีไปห้างไปอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ครับตอนนี้ก็ไปที่ห้างแม็คโคร แม็คโครทั่วภาคใต้ ตั้งแต่ชุมพรระนองลงมาถึงจังหวัดสงขลา
ครับ
อ่า
มันเป็นโครงการอะไรของเขาหรือไงฮะ
โครงการก็โครงการช่วยเหลือชาวบ้านที่ในชุมชนเพราะว่า อ่าตอนนี้ผักผลไม้เนี่ยถ้าชุมชนทำได้เนี่ยทางห้างก็ก็ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันรถที่ส่งมาจากไกลๆ
อืม
แล้วมันจะทำให้ราคาถูกลง
ครับ
ถึงมือผู้บริโภค ตอนนี้ก็ส่งที่ส่งห้างอยู่ก็เยอะครับ
ครับ
มัน ปีนี้ที่ผมคิดอยู่ในบัญชีก็ประมาณสองตันกว่าตอนนี้ที่ออกไปจากสวนแล้ว
อืม ครับ
สองตันกว่าก็ปีนี้ก็ตั้งทั้งทั้งกลุ่มก็ประมาณสักห้าตัน
ครับ
ประมาณห้าตัน อของยังไม่พอ
อืม แล้วเรามีเวลาเราก็ไปประชาสัมพันธ์ที่ห้างบ้างอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ต้องไปประชาเราไปประชาสัมพันธ์คือการที่เราต้องไปประชาสัมพันธ์คือไปยืนแล้วก็ให้คนชิมเนี่ยแต่ห้างเนี่ยถ้าให้คนชิมเนี่ยเด็กในห้างเขาก็พูดไม่ถูก
ครับ
เขาก็ยืนอย่างเดียวเราต้องเลยไปยืนเองไปยืนเพื่อให้ประชาสัมพันธ์ให้ใครที่มาก็เห็นไหมอย่างที่เรามาประชาสัมพันธ์คนที่ไม่รู้จักอีกเยอะ หาดใหญ่นี่คนรู้จักมั่งแล้วแต่ว่าถ้าไปแถวถ้าไปกรุงเทพนี่จบไม่มีใครรู้จัก
ครับ
วันนั้นก็ไปจากจังหวัดพังงาอะไรเนี่ยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีคนรู้จักที
อืม
แม้แต่เกษตรอำเภอแค่ได้ยินแต่ไม่เคยเห็นลูก
ครับ
นะ